สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับหัวหน้าจร๊ยตอนนี้อยู่ที่บ้านของแม่และพ่อของเจพึ่ง นี่บ้านของ อยู่นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลบึงเจริญ
โอ้อึ้งตึก
ตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวด
ใต้รูปเลย
เนี่ยค่ะ เราพามา อันนี้คุณยาย อันนี้แม่ของเจพึ่ง สวัสดีค่ะ อันนี้แม่ของเจพึ่งนะ อันนี้ปลา ยายให้มาเอาปลาเออ
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเบิ่งมาโดนแล้ว นี่เนาะนี่เง่งเสตนองเตรหน้านี้นะ
เออห้องบ่ได้เก็บออก แม่นมันต้องเก็บ
โอ้นี่เก็บมาเดี๋ยวนี้
บอนั่นแหละ
มันมันมีแต่
ถ้าอันนั้นนะมันขาวงามเลยตอนนั้นไง มันไปหอดมัน
อันนี้ก็มีอีกก็ได้ โอ้ยตามือว่านนี่ตามือนี่ก็เบาออก
บอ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 เอาบอเอา จากจากงูหยังดอก
โอ้วิ่งเก็บ
อ่ะข้าวต้มย่าง
โมโห ไอ้ยะวันนี้เราได้กินข้าวต้มย่างเนี่ยฝีมือยาย
นี่
ฝีมือยายอะไรคะ
ไปส่งให้แน่นี่
ไปส่งอีหยังอี
ผู้ใดสิ ป้าเว้ย
ก โอ้
ฮะ
ให้ไปส่งให้อีก
ฮะ
ให้ไปส่งให้อีก
เอากลับไปส่งกันเนาะ
บอพี่คานไปส่งเลย
เออเดี๋ยวไปส่งเองก็ได้
นี่ <laughs>
บ่ต้องเงินไปเขาโอนเงินมาให้แล้วค่าส่ง
บอขี้คานไปบอหนูสิไป
ยาย ยายอึ้งไปส่งเอง
ลูกสิไปถ่าย YouTube
เออเออ
ลูก
ถ้าเฮ็ดหยังอยู่
เอาลูกเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมแม่มีคนติดตามลูกพันกว่าคนเลยดิดูดูดูหน้ายายงง
ผู้มือเฮ็ดหยัง
ดูหน้ายายงงอุ้ย
เนี่ยของฝากวัน
ยายยายไม่รู้ว่าว่า
นี่นี่นี่ข้าวต้มย่างก็สั่นนะ
ลูกลูก ลูกสาวกับลูกเขยอ่ามีชื่อเสียงเรียงนางใน YouTube ยายยังไม่รู้ อันนี้เซอร์ไพรส์นะ เอฟ ซี ค่ะ คุณตาน่าจะไปดู ไปดูไอ้นั่นอะภาษาลาวเขาเอ่ยว่าอย่างตรง
ตรงตรงตรง
ตรง อืมไปพาไป พาไปดูเขตละแวกบ้านของเจ๊พึ่งเนาะน่ะหัวหน้าไปนู่นแล้ว ไปไปตามไป ไปหาคุณตา ไม่รู้คุณตาอยู่ไหนนะอร่อยอ่ะ เอฟ ซี นะเนี่ยข้าวต้มย่างเหลืองๆอ่ะ perfect อันนี้ต้น อันนี้เอาไว้กินกับส้มตำอร่อยมาก บอกเลยนะไปเบิ้งน้ำ
ไปนะก็ได้ไปใส่
ไปเบิ้งน้ำไปเบิ้งน้ำไปเบิ้งน้ำอืมอันนี้ อันนี้ต้นยางนา ดูนะ เอฟ ซี นะ นี่โคนมัน นี่ต้นยางนาหลังบ้านเจ๊พึ่ง ปูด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 ตุ่มยังใหญ่มาก บอกเลยยาโตมโหฬารปะอื เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม โอ้ยดูน้ำ อันนี้คือข้างบ้านเจ๊พึ่งนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ข้างบ้านบ้านคุณยายกับคุณตา วันนี้เราก็มาเที่ยวชมบรรยากาศอันนี้หลังบ้านตากับยายปลูกต้น อินทผลัม เนี่ย เห็นไหม หลังบ้านบรรยากาศของหลังบ้านบรรหลังบ้านของเจ๊ยายเจ๊พึ่งบรรยากาศดีเวอร์วังบอกเลยเนี่ย โอ้ยอันนี้ก็ยางนา แล้วก็ยางนาเนอะเนาะอยู่ฝั่งโน้นอันนี้ก็ใช่ อันนี้ต้นอินทผลัม อ่ะ เนี่ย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 
อันนั้นจะใส่อะไร ต้มเฉย
นั่นไงเด็กคุณตาคุณตาอยู่นู่น อ่ะ
ต้มเฉย
กล้วย อร่อย อืมอร่อยดี ไว้ไว้ต้นอินทผลัมมันออกลูกก่อนนะ ออกผลก่อนเราจะเพิ่งจะพามา มาชิม เนี่ย นั่นน่ะใช่หมดเลยนั่น ไม่เยอะต้นเท่าไหร่หรอก ก็แต่ก็พอได้กินได้ใช้อยู่ ปีที่แล้วเพิ่งเริ่มออกผลปีที่แล้วอย่างเป็นทางการ มานี่โอ้ย อืมนายจะเพิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะ เอฟ ซี เห็นไหม ที่มีต้นยูคาน่ะ นู่น ฝั่งเพราะว่าบ้านบ้านแอบทางนี้เป็นที่อยู่อาศัยฝั่งนั้นเป็นที่ทำมาหากินมีคลองตรงกลาง นี่ สวัสดีครับ สนุกสุขสันต์บรรยากาศสดชื่นสดชื่น เอฟ ซี จ้ะ อืม เอาไปหาปลากันยายสายสวัสดีค่ะ
เออโอ้ว่าแต่หึง
มาหัวตะมาหอด
ดี
อีแม่ได้ปลาเลยโทรมาว่าให้มาเอาปลาไปกิน
ได้บ่ดิแม่ง
ได้ปลาขาวนู้นแม่
จะมากูว่าว่า
โอ้ย เฮ้ยสดชื่น ลมเย็นๆออกซิเจนเต็มปอด เอฟ ซี จ๋า เยอะแยะ ของกิน คุณตาเป็นคนขยัน เต่า แต่แต่ละละโอ้ย ไปดูน้ำไหล กล้วยนี่แก่แล้ว โอ้ดูน้ำว่ะ เอฟ ซี จ้านู่นน่ะน้ำ อยู่บ้านเจ๊พึ่งนี่บ่อึดแนวกินเด้อค่ะ แต่มันเป็นของกินแบบบ้านๆธรรมชาติบ้านเฮาจังซี่แม่ค่ะ เนี่ย คุณตา คุณตามักปลูก อืมอยากกินบักพร้าวน้ำหอมก็หาบักพร้าวน้ำหอม บ่ต้องซื้อจ้ะ ฮอดฤดูกาลใดก็ได้กิน เพราะว่ามันอยู่ข้างคลอง โอ้ยนี่บักพร้าวน้ำหอมจ้ะ กำลังพอดีกินเลย อันนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้าน วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาเที่ยวชม บ้านของเจ๊พึ่ง นี่โอ้ดูหน้าว่า เอฟ ซี เอ้ย แม่นะดู ดูนั่นน่ะ น้ำนี้มาจาก ห้วยตาเขียวเขาเรียกว่าห้วยตาเขียวเนาะเขตบ้านเจ๊พึ่งเขาเรียก โอ้ยบ้านเจ๊พึ่งเขาเรียกห้วยตาเขียวเนี่ยแล้วมันก็จะไหลลงมา จากบนเขามารวมที่ห้วยตาเขียวใหญ่แล้วก็ไหลลงมาเป็น เนี่ยทอดลงไป เส้นทางสายน้ำนี่มันจะไปจบทางนู้น ไกลไกลไปอีกไกลอีกหลายหมู่บ้านเลยแหละจ้ะเนี่ยที่ได้รับน้ำจากเนี่ย ไปนี่นี่ทุ่งนาเขียวขจีของเจ๊พึ่งอยู่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ เดี๋ยวให้ได้เกี่ยวเขาไม้ก่อนเด้อแล้วสิพามากินเขาเขาไม้บ้านเจ๊พึ่ง คุณตา เฮ็ดเขา ไม้ไว้อยู่ เขียวชอุ่มพุ่มสบาย บรรยากาศดีเวอร์วัง ขอบอกว่าบรรยากาศดีเวอร์วังเลย เอาหาคุณตาไม่เจอแล้ว เห็นคุณตาเดินแวบๆโอ้นู่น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 เห็นคุณตาอยู่นู่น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  โอ้ยสดชื่นนะ เอฟ ซี จ๋าสดชื่นมาก โอ้ย รับบรรยากาศให้เต็มปอดด้วยกันนะคะออกซิเจนเยอะๆเดี๋ยวให้คุณตามาก่อน นี่ เป็นยังไงคะได้ชมบรรยากาศโดยรวมของบ้านเจ๊พึ่งแล้วนี่เนี่ย มีคลองอยู่ตรงกลางฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านที่อยู่อาศัย สนุกสนานอบอุ่นดีค่ะ ที่บ้านเจ๊พึ่ง โอ้ยไปตะแลนน้ำจากหน่อยแถวเฮ้อรถคันนี้นี่ <laughs> โอ้ย เป็นยังไงคะ เอฟ ซี ได้ชมภาพบรรยากาศบ้านเจ๊พึ่งแล้วเนาะสบายตาไม่ซีเรียสเด้อค่ะ ไม่ต้องซีเรียส เจ๊พึ่งก็ชิวๆวันนี้เนี่ยฝนบรรยากาศปรอยๆมาแล้ว อืม ปรอยๆมาแล้วโอ้ดูยอดชะอมอะ นี่ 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 ยอดชะอม คุณตาเจ๊พึ่งน่ะ คุณพ่อน่ะ ขยันชอบปลูก
ศูนย์สุขภาพใต้ทางเลือกของเรานำมาแจกท่านฟรีในวันนี้นะคะเป็นสมุนไพรที่สามารถนำมาใช้ลดเบาหวานนะคะ
นู่นต้นมะกอก นี่อันนี้บ้าน บ้านเจ๊พึ่งก็บ้านๆนะคะนี่ เราก็อยู่กันแบบบ้านๆอยู่กันแบบเงียบๆอบอุ่นอบอุ่นตามสไตล์
ลดความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำลดไขมันในเส้นเลือดนะคะลดอาการชาตามมือชาตามเท้า
สไตล์ ความเป็นอยู่ของเราเราคนติดดินเนาะจ้ะ
และยังมีสมุนไพรนะคะใช้แก้อาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง
เจ๊พึ่งอ่ะเป็นคนติดดิน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ร่ำรวยมาจากไหนหรอกจ้ะ
ปวดเอวนะคะ
แต่เรา
ปวดกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ
แต่เราชอบที่จะ หา
และยังมีสมุนไพรใช้แก้ริดสีดวงทวารริดสีดวงโพรงจมูก
หาทำนั่นทำนี่ เนาะ นี่อ่ะ โอเคค่ะนี่แหละเนาะก็พามาทักทาย
นะคะหรือไซนัสหอบหืดภูมิแพ้นะคะ รวมไปถึงโรคผิวหนังต่างๆนะคะ
อ่าอย่า หลับนอน
สำหรับคุณแม่บ้านนะคะท่านใดที่มีปัญหา
รักและคิดถึงเอฟ ซีทุกคนนะคะ
ตกขาวเลือดนะคะประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ
หวังว่าคลิปนี้ก็จะพอให้คลายเหงาสำหรับคนที่คิดถึงบ้าน
วันนี้ค่ะทางศูนย์สุขภาพทางเลือกของเราค่ะได้นำ
อาจจะอยู่ไกลบ้านหน่อยเนาะก็พามาชมบรรยากาศแล้วก็
กล้าไม้
ให้มีกำลังแรงใจสู้ต่อนะคะ รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ